บอย ปกรณ์คลั่งรักแฟนสาวเฟย์ ช่วงนี้โชว์หวานกันแบบไม่มีพักเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อสุดเกรียน บอย ปกรณ์กับนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์หรือเฟย์ ฟางแก้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ ก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ดูเหมาะสมกันมากๆสำหรับคนนี้หนุ่มบอยคงรักจริงหวังแต่งอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เพราะทั้งคู่ไปเจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายแล้วด้วย ทุกคนก็ต่างแฮปปี้มาก แต่ก่อนจะถึงวันนั้นก็ดูโมเมนต์หวานๆกันไปก่อนละกันเนาะ ช่วงนี้บอกเลยว่าบอยเฟย์คลั่งรักกันไม่ไหวแล้ว ทำคนโสดอิจฉาตาร้อนหนักมากค่ะ โชว์โมเมนต์น่ารักหวานๆออกสื่อให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด โดยล่าสุดสาวเฟย์ก็ได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนวงเฟย์ ฟางแก้ว ซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มบอยก็ไม่พลาด ที่จะพาน้องสาวสุดที่รักน้องวันใหม่ ตามไปให้กำลังใจแฟนสาวด้วย อีกทั้งยังทำป้ายไฟคำว่าบูบู พร้อมหอบเอาพวงมาลัยเงินสดไปคล้องคอให้เป็นรางวัลอีกด้วยค่ะ โดยหนุ่มบอยได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับข้อความระบุว่า นักร้องร้องดี นักร้องสวย ก็ต้องคล้องพวงมาลัยสิครับ ยินดีด้วยเจ้าบู พวกเธอเก่งมากๆ ทางด้านสาวเฟย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ผมนี่มันแรงร้องต่อได้อีก10เพลงเลยครับ ขอบคุณนะบูบู โดยมีชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย คลั่งรัก โห สีแบงค์บ่งบอกว่าคนไหนพิเศษใช่ไหมคะเฮีย เป็นต้นค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวในความหวานเกินปุยมุ้ยของทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากบอย ปกรณ์และเฟย์ พรปวีณ์ และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ